สวัสดีค่ะกลับมากับสมหญิง React จ้า วันนี้มี
ข้าวสวย
ขอสอมาด้วยนะคะ น้องสาวอีฉันเองก็วันนี้จะมา reaction เพลงของสาวๆ Dream Girl
ดีแกล
นะคะกับเพลง Nobody Care ที่เขาออกเป็นเพลงเป็น lyrics มาแล้ว แต่อันนี้เป็นแบบตัว MV เพิ่งออกมา วันนี้เมื่อชั่วโมงที่แล้ว ตอนที่ฉันกำลังอัดอยู่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมา reaction กัน เพราะอยู่แล้วฉันฟังแล้ว แต่ยังแบบไม่ได้ถึงขั้นร้องเป็นแต่เพราะ เราก็จะมา react กัน แต่เหมือน ธีมขึ้นมามันเป็นแบบ ลูกอะไรนะ ลูกบอลที่มันลูกบอลแก้วอ่ะเออ
feel ลูกบอลหิมะ
ใช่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 มา เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ let's go อุ้ยอุ้ย ทำอารมณ์แบบทำลายฝันอะ
ตอนแรกเปิดมาแบบน่ารักมาก
สวยจัง มุมกล้องเท่อะ อุ้ย อุ้ย โคตรเท่เลยอะ
สวยมากเลยอะ
เท่เนาะ
แซ่บมาก
ชอบสามสาวสุดเลยว่ะ อ่ะอ่ะ
อุ้ยสวย
ชอบว่ะ อุ้ย
ทำดี
เฮ้ย
อุ้ย
เพลงนี้มิลลิเป็น main ร้อง เอ้ยฉันชอบท่อนนี้
อืม เสียง
เสียงเพราะจริงสามคนเลย
อันนี้สปอนปะ
<laughs>
<laughs>
ชอบการแตกมันเป็นการแตกแบบนอกกรอบอะแบบอารมณ์แบบ
โอ้เป็นตุ๊กตาบาร์บี้
อุ้ยสวยมาก inner ได้มากค่ะแม่
อืม
อุ้ยนักเต้นเท่มากเลยอะ
อุ้ยอันนี้มิลลีสวยมาก
อุ้ย T-pop ค่ะ T-pop
อุ้ยสวย อุ้ย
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 ตายห่าแล้ว
อุ้ยเท่มากเลยอ่ะ
อสรพิษเหรอเราอ่ะ <laughs> มีพ่นพิษด้วย
โอ้
อารมณ์แบบก็ลายไม่เบานะคะ
ก็ไม่แคร์
โอ้ยเลิศมากค่ะ
ดีมาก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 
อันนี้คือเขาแต่งเองอีกหรือเปล่า ไหนดู detail หน่อย ใช่ ทั้งสามคนแต่งเนื้อเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ produce mix by อะไรนะ
เก่งเวอร์
Spatchy อีกแล้ว เพลงดีมากเฮ้ยแต่เหมือนเขาแบ่งเป็นสามเพลงที่ออกมา ก็คือแบบมี main ของแต่ละคนอะ Sorry จะเป็นเกลชนีร้องแบบค่อนข้างจะมีความเด่น
สอง feel
pop up ขึ้นมาใช่ปะแล้วก็เพลงที่สองก็คือเพลงอะไรนะ ที่ฉันเพิ่ง reaction ไป
จำชื่อเพลงไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อุ้ยลืมอ่ะ ลืมชื่อเพลงอ่ะ แล้วก็เพลงเนี้ยก็คือเพลง Nobody ก็จะกลายเป็นของมิลลี่อ๋อเพลงที่สองของเพลงที่สองข้าวชื่ออะไรอ่ะ
มิลลี
นี่ไง Priority Priority จะเป็นของFlower
อืม
Far ที่จะร้องนำก็คือแบบแบ่งเป็นสามคนสามมีต่อเหอะ
นี่
อยากให้เป็นวงอย่างนี้ต่ออ่ะ เลิศว่ะ
เพลงพอทุกเพลงเลย
ใช่ เพลงพอแล้วมันแบบสไตล์มันแบบ ก็ไม่มีใครเหมือนอ่ะ เออ <laughs> ก็ฉันสามคนอ่ะ
อืม
เออ อารมณ์นั้นอ่ะเขาเท่อ่ะ
ยอดค่ะ
ก็ประมาณนี้ นี่คือ reaction ของเราสองคน <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วก็ฝากติดตามช่องของสมหญิงด้วยนะคะ กด subscribe ให้ด้วย กดให้ด้วยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้สมหญิงด้วยงั้นก็วันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย